สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ Kru Jai ได้พวงไข่มาห้าสิบบาท เยอะนะคะเพื่อนๆจ๋า Kru Jai จะออม ออมใส่ผักที่เหลือนี่แม่จ้ะ ผักที่เหลือหมู่ว่านเสียดายเนาะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดผักก็สิเน่า ก็เลยเฮ็ดมื้อนี้เป็นออม ออมใหม่ ออมพวงไข่ไหมจ้ะ ออมพวงไข่ Kru Jai ก็ใส่ ใส่หอมกระเทียมที่ ที่ Kru Jai ตำเนี่ยค่ะ <coughs> พริกบุบบุบแบบนี้นะจ๊ะ มาโลกโขกเขกแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าตำละเอียดมันก็สิเผ็ดเนาะ ก็เลยตำพอเป็นพิธีว่าได้ตำจ้ะ ใส่พริกลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า อันนี้เป็นหอมใหญ่ ใส่ลงไปให้เพิ่นหวานจ้ะ ให้น้ำซุปเพิ่นหวาน หวานอร่อยเพื่อสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆจ้า ใส่ลงไป ผู้ใจก็รอให้เพิ่นเดือดแล้วก็ Kru Jai ก็สิเอาพวงไข่ใส่นะจ๊ะ มื้อนี้มื้อนี้ได้ดีมื้อนี้ได้ไข่หลาย เพื่อนๆจ้า มื้อนี้ได้ไข่หลายจ้ะเนี่ย ได้ตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ได้ไข่แปดใบไหมจ้ะไข่แบบเนี้ย ได้ไข่แปดอัน เนี่ยค่ะเพิ่นกำลังสิเดือด นะ น้ำกำลังเดือดก็รอก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ รอให้น้ำเพิ่นเดือดก่อน สมุนไพรทั้งนั้น ก็ พอพอน้ำเดือดค่ะเพื่อนๆจ๋า ผู้ใจกะเทพวงไข่ลงไปนี่นะจ๊ะ มื้อนี้มื้อนี้ได้ไข่หลายมื้อนี้ได้ไข่แปดฟอง ขวดไข่กัน <laughs> ดีใจ วันนี้ดีใจได้ไข่เยอะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ้า ไข่ไข่ไข่ อันนี้ก็จะสิซิมด้วยบ่านี่พี่น้องจ้า หอม หอมข้าวคั่วหอม ปลาแดก จืดด้วยจ้าพี่น้องจ้า จืดจืดจืด จืดแห้งอยู่จ้าเพราะว่าเป็นหม้อใหญ่เนาะ หม้อใหญ่ ใส่ลงไปหนึ่ง ช้อนใหญ่ๆค่ะ ช้อนทัพพี ค่ะเพื่อนจ๋า ปิดไฟแล้วนะคะ เนี่ยค่ะหม้อใหญ่ๆเลยจ้ะ เสร็จแล้วหนึ่งหม้อ เรากินแบบใส่ถ้วยกินเลยก็ได้ไม่ต้องกินข้าวนะคะแต่ Kru Jai ชอบกินข้าว Kru Jai ก็จะกินข้าวก่อนค่ะ จ้าเพื่อนๆจ้า ขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังแรงใจ Kru Jai เด้อจ้า Kru Jai ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกทุกคนขอให้หมู่เจ้าสุขสุขคนร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเงินทองเด้อจ้ามีความสุขในชีวิตในหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆจ้า